กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสังโฆนะครับนะในช่อง สังโฆ Channel x2 ครับมาทุนแบบนี้50 บาทครับผมเริ่มต้นกันที่ bet 2กันเลยนะครับนะคอนเซ็ปต์ช่วงนี้ทุนหลัก10หลักร้อยครับปั้นแตกพันหยุดก็เพียงพอนะครับใครที่เข้าใหม่ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มนะครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยนะครับนะโอเคจัดไปครับวัยรุ่นสายทุนน้อยรอบฝากเข้ามารอบที่3ครับรอบนี้นะโอ้โหไม่รู้จะเข้าจะมาหรือเปล่าปัญญาจริงหลายจริงช่วงนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผม อย่าลืมนะครับทุกๆสิ้นเดือนเรามีกิจกรรมแจกทุนอยู่แล้วแน่นอนนะครับเพราะงั้นกดเข้าร่วมกลุ่มได้เลยครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยครับมา จะ 100% หรือเปล่าเจติดไหมครับอย่างนี้นิ่งจัดสวยงามครับผม เอมาหน่อยครับ อย่างนิ่ง จะแตกตีมึงบัมซัมเบ้หรือเปล่า10มาสวยครับเจติดต่อ 100% ไหมโอ้โหไม่เข้าครับผม เงินทุนตอนนี้เหลือ30กว่าบาทนะครับ <laughs> ไม่รู้จะเจ๊งบงหรือเปล่า สำหรับท่านใดนะครับมีเกมใหม่ๆหรือสเต็ปการเล่นดีๆนะครับรอบฝากดีๆเวลาดีๆนะอยากให้ผมทดสอบทดลองเล่นก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับนะ หน้าไมค์หลังไมค์ได้หมดเลยนะครับผม <coughs> มา ช่วงนี้ก็เล่นระวังด้วยนะครับเพราะว่าค่อนข้าง สิ้นเดือนต้นเดือนนี่เล่นยากจริงอะไรจริงนะครับผมสวยงามไหมครับดอกนี้ 100% ไหมครับสวยไปกันต่อครับผม ยังไงต่อครับอู้เข้าดอกนี้สวยงามครับ มาดีจานเจหน่อยครับ หวายติดอย่างนี้ 100% แน่นอนครับ ยัดไป <coughs> โอ้โหจบแล้วครับผม 435.60 ครับไปกันต่อครับอย่างนี้ขออนุญาตขึ้น bet เลย ช่วงแรกสำคัญนะครับผมบอกแล้ว bet 1 bet 2นะครับถ้ามาดีแบบนี้ก็ยัดไปครับ bet 8ครับโอเคลุยกันต่อยาวๆ10มา สวยงามครับวายติดอย่างงี้ 100% แน่นอนทั้งกระดานครับ 278.40 ครับลุยกันดีโอ้เอาเรื่องครับ โอ้โห ได้เรื่องอยู่ครับผมไปกันต่อครับอย่างนี้ขออนุญาตขึ้น bet เลยละกันนะครับนะไปครับจัดไป bet 10ครับ ขอชมขอดูกันหน่อยครับเขติดไหมครับอู้หูยังกระจับวางวายเชื่อมอย่างนี้ 100% โอ้โหไม่ติดครับ ไปกันต่อครับ10เข้าสวยงามครับเลื่อนซ้ายมาต่อครับผมโอ้โหน้ำเงิน ไม่เข้าเลยอ่ะยัดไปครับ ยิงไม่ได้นำไปทำตามนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับดูประกอบการตัดสินใจก่อนเข้าเล่นเท่านั้นนะมาดีมาไม่ดีเปิดสังโฆดูก่อนได้เนาะโอเคครับลุยกันยาวๆนิ่งจัด ยังไงต่อครับโอ้โห ดูดีจะเข้าจะมาหรือเปล่า โอเคเลื่อนซ้ายมา สวยงามครับผมยังไงต่อครับ20โอ้จบ 1,700 ครับถือว่าได้เรื่องครับผมโอ้โหจบไปที่เรียบร้อยครับรอบนี้มาเร็วเคมเร็วเหลือเกินนะครับ โอเคครับผมคงต้องปิดจบเท่านี้นะทุน50 บาทนะครับจบที่ 1,733 นะครับได้เท่านี้ก็พอแล้วเพื่อนสำหรับรอบฝากรอบนี้ใครชอบฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนบ๊ายบาย